ทุกท่านนะครับ ได้มากราบองค์พระมหาเจดีย์เมืองกาฬสินธุ์ วัดป่ามัชฌิมาวาสบ้านดงเมืองตำบลลำพานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ที่ถ่ายทอดวันนี้ที่อัดถ่ายคลิปตรงนี้นะครับ
ของจริงของแท้เด้อนี่
วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันหกสิบแปด ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มเศษๆนะครับ
อืม
วันนี้ นะครับ
จ้ะ
ก็เห็นภาพบรรยากาศ
ไปไปเหลืองๆนะบ่
องค์พระมหาเจดีย์ลอยฟ้าขึ้นมาครับ
บ่บ่ฮู้คือกันหรือสิเป็นดาว
ไอ้เป็นภาพขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับนี่ ขึ้นมาองค์เต็มแล้วครับ
บ่จ้า นี่ยังยังไม่นั่นเลยนานแล้วนะน่าจะสิบนาทีได้แล้ว
นี่ครับ เป็นสิ่งอัศจรรย์มากๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจว่า สิ่งอัศจรรย์ปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์
เพราะว่าองค์พระมหาเจดีย์นี่สูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับ มีทั้งหมดเก้าชั้น ชั้นเก้ามีพระพุทธรูปทองคำน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มี ขึ้นมีลิฟต์ด้วยนะครับ ลิฟต์ถึงชั้นแปด และมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ มีวัตถุมงคลมากมาย
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์เอาเด้อ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาพิสูจน์เอานะครับ วันนี้กับผมได้เดินสวดมนต์รอบเจดีย์นี่
เราเห็นกับตาเป็นน่าจะครั้งที่สามแล้วนี่แต่ครั้งนี้โอ้โห
เห็นกับตาผมก็เห็น หลายๆครั้งแหละครับ แต่ครั้งนี้ก็เห็นจะจะชัดเจนนะครับ
พร้อมกับชาวบ้านที่มาอยู่เวรเฝ้ายาม
พร้อมกับ คุณ
รักษาองค์พระมหาเจดีย์คุณพ่อธงชัย
คุณตา พ่อธงชัยนะครับที่มา
บ้านดงเมืองนะคุณพ่อเนาะ
เข้าเวร
จะมาเข้าเวรรักษาองค์พระมหาเจดีย์นะพร้อมชาวบ้านนะฮะที่มา
รักษาองค์มหาเจดีย์วันนี้นะครับคุณพ่อธงชัยนะครับ ไหนคุณพ่ออยู่ไหน
อยู่เวรกัน
เห็น กับตาคุณพ่อนะครับนี่คุณพ่อเห็นเนี่ยเป็นขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เป็นปัจจตังเราเห็นกับตาครับ
เออให้ลูกเอง
เราต้องมาพิสูจน์เองนะครับ เห็นนะครับ
อ๋อ
ไปอยากเห็นมาเบิ่งที่
ครับ
มา
พิสูจน์เองครับผม
มามากราบมาไหว้มาเดินจงกรมมาอธิษฐานมาขอพรมาสวด
อันนี้ยังอยู่ใช่ไหมอยู่ไหมเนี่ยใช่ไหมดำไป
นี่ทางนี่นี่ยัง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 ทางนี่เพิ่นยังให้เห็นอยู่องค์ใหญ่นี่ ทางอันอันนี้ทางทิศตะทิศตะวันหยังพอจ้ะ อันนี้ทางเหนือเนาะ
อ๋อ
นี่ทางเหนือเพิ่นยังเฮ็ดให้เห็นอยู่เพิ่นยังให้เห็นอยู่
นี่เนาะ
ยังเห็นอยู่ก็พอ อ่า
นี่นะองค์นี้นี่